ขอพูดเรื่องนึงเนาะให้สังคมมาตื่นรู้นิดนึงคืออย่างนี้ เราคิดว่าณตอนนี้ แพทย์ก็ให้ความเห็นว่าคุณทักษิณป่วย อัยการที่เจอเห็นคุณทักษิณก็ประเมินจากสภาพว่าเฮ้ยแกป่วยหนักจริงนะ และที่สำคัญก็คือไม่มีแพทย์คนไหนที่ได้ไปตรวจร่างกายคุณทักษิณแบบละเอียดแล้วก็ยืนยันมาว่าคุณทักษิณป่วยปลอม แล้วคุณเอาอาการป่วยของคุณทักษิณที่ยังไม่ได้มีการพูฟเนี่ยว่าแกป่วยจริงหรือป่วยปลอมทั้งที่แพทย์ก็บอกว่าป่วยจริงแล้วแต่ว่าเอามาล้อมันไม่ควรเกิดขึ้นไม่ควรมีใครได้ถูกล้ออาการเจ็บป่วยเพศสภาพ เพศกำเนิด อะไรก็ตามแต่ที่ มันเป็นกระทบกระเทือนจิตใจคนแล้วยิ่งอาการป่วยเจ็บป่วยอ่ะ ไม่ควรเกิดขึ้นเลย ความผิดปกติทางด้านร่างกายอย่างเงี้ยไม่ควรถูกล้อคนพิการไปล้อได้เหรอ ควรล้อไหม คนเป็นออทิสติกควรล้อไหมอาการเจ็บป่วยของคุณทักษิณควรถูกล้อปะ สังคมต้องตระหนักเรื่องนี้ใหม่นะ มันไม่ควรเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้นไม่ว่าคุณจะเกลียดเขามากแค่ไหน คุณจะไม่ชอบเขามากแค่ไหนแต่การทำแบบนี้ มันไม่ work แล้ววันนี้ สิ่งที่เราไม่ คิดว่าจะเห็นนะ ก็เกิดจาก อาชีพที่รู้สึกว่าเอ้ยเป็นอาชีพที่ต้อง protection คนทำให้คนหายจากอาการเจ็บป่วยแล้วทำแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ ค่อนข้าง fail นะ